นี่ครับวันนี้บ้านน้องสุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนาครับ ไปหมดเลยครับพอเด้อครับ ตู้เข้ายุ่งเข้าครับ พายุเข้าบ้านแม่เลี้ยงครับตำบลเสริมขวาอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางครับวันนี้ ในรอบหลายสิบปีแล้วครับเกิดมาไม่เคยป้าแบบนี้ครับ อ๋อเตอะหลังคาผมหายหลายแผ่นขนาดนักขนาดครับ จันบนผมมันยังบักกล้าขึ้นเลย เดือดร้อนกันนักขนาดครับพอเตอะครับพอเตอะ หลังคาบ้านหลังคาตู้เข้าผม เข้าเปียหมดครับพอนี่นี่ออกทางแถบเลยครับนี่นะ พอเตอะ พอเลย พอบ้านป้าบนแหมครับออกแหมนักขนาดเดือดร้อนกันขนาดเลยครับตอนนี้ พอเถอะครับเดี๋ยวผมไปส่องตั้งหน้าบ้านนึงพอกันเนาะ พอดีมันไล่สด เน็ตแบบดีครับไฟดับครับพอเถอะครับ ที่ผมเคยทำกับข้าวกับป่าเนาะพ่อแม่พี่น้องได้พอครับ ไปหมดเลยครับ โอ้ ช่วงนี้ซ้ำบ่มีการมีงานทำเหียเนาะพอเถอะครับ หลังคาบ้านผม หน้าบ้านครับไปหมดเลยครับ โอ้ สั่นยังมาหายเดี๋ยวเลยนะครับนี่พอ การงานผมมีทำจะเอาตังค์ไหนมาซ่อมให้มันอยู่นะครับพอเถอะครับ เนาะ พอครับพอก็กล้วย มีแต่คนเดือดร้อนโกกอืออาอืออากันนะครับนี่ พอแล้ว โอ้โหในรอบหลายสิบปีแล้วครับ บ้านผม ยังบ่ฮู้แต่เนาะหลังคาบนบ้านเป็นจะได ตอนนี้สั่นมาหายกันเตี้ยครับ พอหลังคาบ้านผมปลิวออกมาอยู่กลางตางไว้เห็นด้วย โอ้สุดยอดครับ พอเถอะ เดือดร้อนกันทุกหลังคาเลยนะครับตอนนี้ บ่เคยปักเคยปบเตี้ยครับพายุแบบนี้หมุนแห้งขนาดครับ พอหน้าบ้านผมเถอะครับ เสียหาย นักขนาด พอเถอะครับ เกิดไงมานี่34 ปีบ่เคยเป็นแบบนี้เตี้ยครับเก้าบ่ม่วงเก้ายังหักหมดครับ โดยเฉพาะ หลังคาบ้านผมปลิวลงมา บนบ้านผมยังบ่ฮู้ว่าเป็นจะได้เตี้ยเนาะ วันนี้ครับ ดู มีแต่คนเดือดร้อนกันครับพอเถอะครับที่ผมทำกับข้าวกับปลาก๋วยเตี๋ยวเนาะ เละเทะระเนระนาดไปหมดครับทีวีกันลุกหมดครับโอ้นี่ หลังคาบ้าน งานกับแบบมีทำครับโอ้ หลังคาผม โอ้ ให้ก็ให้บ่ออกเลยครับวันนี้ พายุหนักเหลือเกินครับ บ้านแม่เลี้ยง ตำบลเสริมขวาอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางนะครับ นี่ลูกน้อยผมครับถูกแดวลูกน้อยมาซ่อนปื้นบ้านไว้นะครับ บนบ้านนี้อยู่บ่ได้เลย ช่วยกันพอจำเนอครับ หน่วยงานไหนที่ช่วยได้ก็ช่วยนะครับเนาะ นะครับ แป้งน้องเอากุญแจบนบ้านให้เจม ฮะ โดนหมดนะลุง บ้านลุงเหรอ เป็นไงบ้างอ่ะ โอ้โห บนบ้าน เดี๋ยวจะขึ้นไปดูนะครับ เป็นบอกว่าหัวตั้งใต้ไปทั้งแถบเลยนะครับ <sighs> อิดเลยเนาะ พายุแบบนี้ไม่อยากเจอเลยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้เจมนะครับ ช่วยผมตวยก็ตึงได้ครับ ผมฮับจ้วย ฮับขอความช่วยเหลือตวยเลยครับ นะครับ มีแต่คนไห้คนฮ้องตวยนะครับนี่ โอ้ หลังคาบ้านไปหมดครับ ผมก็บ่ใจ้ร่ำใจ้รวยนะครับ โอ้ หลังคาบ้านผมปิวออกเยอะขนาด บนปุ้นเนาะ บนปุ้นยังกะ บ่หันแต่ครับ สุดยอด สุดยอดครับ ช่วยกันมาดูแลเจมเด้อครับ นี่ผมก้านมก้าลูก ก้านมลูกก็ยังจะบ่มีแต่ครับ นี่แหละครับ วันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเต้าอี้ก่อนเนาะครับ พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมไปสำรวจบนบ้านก่อนเนาะ พอนี่ครับ ดูเข้าบ้านผม เข้าเปียกหมดแน่ครับ โอ้ นี่ทั้งแถบออกหมดเลยนะครับ บ้านป้าแหม ห้องครัวไปหมดเลยนะครับ บ้านคนอื่นแหมเนาะ โอ้ พอเถอะครับ ช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือนะครับ วันนี้น้องซุนฮีขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ